สวัสดีครับ วันนี้ก็คือวันแรกของเจ้าตัวเล็กนะครับ เขาเพิ่งมาวันแรก เขามีนามว่าใจแอนส่วนตัวสีดำใหญ่ๆนี้ก็คือพี่มิกกี้นั่นเองนะครับ ส่วนพี่มิกก็กำลังงงนะครับว่าเจ้าตัวเล็กนี้มาจากไหนทำไมอยู่ๆกล้ามาเล่นกับเราสักขนาดนี้ไม่กลัวเราเอาซะเลย พี่มิกก็งงใหญ่เลยนะครับว่ามันมาจากไหนสักที ดูแล้วก็หน้าตาก็ช่างสกปรกเหลือเกิน มันไปทำอะไรมา นี่นี่นี่เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว นี่ครับ ต่อมาก็เล่นน้ำครับ เล่นน้ำ เล่นน้ำต่อ แล้วก็ขุดครับ ขุด ขุด ขุดเข้าไปครับ นี่ นี่ครับ รู้สึกมีความสุขมากครับ นี่ นี่ นี่ครับ ไม่ว่าจะร้อนจะหนาวจะเย็นสักขนาดไหน หรือน่าจะเปียกสักแค่ไหน ผมก็ยังไม่ยอมหยุดครับ นี่นี่ครับ นี่ครับ นี่นี่นี่ดำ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 ครับ นี่ นี่ครับ ตัดมาก็เป็นพี่ถุงเงินเลยนะครับ นี่ ส่วนนี่คือใจแอนนะครับ แล้ววันนี้เราก็มาในสวนนะครับ พาใจแอนมาครั้งแรก เจ้าตัวก็จะตื่นเต้นนะครับ เดินไม่ถูกเลยนะครับว่าจะไปทางไหนดี เพราะว่าฉันกลัวหลงทางมาก ส่วนพี่มิกกับพี่ถุงนี่ก็คือผู้เชี่ยวชาญนะครับ ผู้เชี่ยวชาญแล้ว ส่วนใจแอนก็คือเป็นเด็กเมืองนะครับ เด็กเมืองที่เพิ่งจะได้พบธรรมชาตินะครับ ก็ไปไหนไม่ถูกนะครับ พี่ไปไหน ผมไปด้วย นี่ ผมไปด้วย ผมไปไหนไม่ถูก นี่นี่นี่จำหน้านี้ไว้นะครับ นี่คือน้องตอนอายุได้ 2 เดือนเต็มๆนะครับ นี่ตอนน้องอายุได้ 3 เดือนเต็มๆนะครับ